วัยรุ่น
ปลาดิ
โอ้ทำปลา โอ้ ไอ้ ยอดโอ้โห นี่ตัวใหญ่ดีกว่าเนี่ย นี่ทำปลาวิธีทำปลา ถึงนะ มืออาชีพดีกว่าทำปลาแต่รู้สึกจะมีดไม่เข้านะ
อืม ดูหินตรงนี้ให้ผมหน่อย
มีดไม่คมนะนี่ที่รับมีด คก <laughs> คกรับมีดนะ นี่มันไม่ได้โคกหินนี่หว่านะ โคกคือฟันดินเผา นี่เอ้ยคมเฉยเลย นี่พุง ไว้ทำอะไรวะ
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ ไม่เอาเนาะ พุงไม่เอาพุงทิ้ง อันนี้ไอช่อนเลยไหม
ช่าง
ตัวนี้โลได้ไหม ยิงยังไงอะ
ขาดไม่น่าจะเกิน2 ขีด 3 ขีด 2 กิโล
เหรออ๋อ ประมาณ 7-8 โล 7-8 ขีด
นะ
7-8 ขีดเลย
เจ็ดแปดขีด
7-8 ขีด
โล 7 โล 8
นะ
เยอะเลย7 8 ขีดละเกือบ2
ตัวนี้กี่โลนะ
โล
เกือบ2 โลอ้าวโอ้โหนึกว่า ประมาณโล 7-8 ขีด
โล 7 โล 8
โล 7 โล 8ตัวนี้ประมาณโล 7 โล 8ครับ ใหญ่อยู่ เบิ่มเลย ใหญ่จัด เดี๋ยวติดตามวันพรุ่งนี้ต่อ หากันเรื่อยๆปลาช่วงนี้ปลาเยอะ